ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน อยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ตรงหน้าผลิตภัณฑ์ขายดีอีกหนึ่งตัวก็คือโซโซโนนะคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์ by ขวัญพิลมหลินนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักใครที่ลดไม่ลงนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโซโซโนเนี่ยคือประตูและก็คือทางออกของคุณผู้ชมนะฮะ
อืม ค่ะ
สารสกัดหลายคนก็ถามมาเยอะว่าทำไมใส่เยอะจังเลยเพราะเป็นสูตรเฉพาะของพี่ขวัญกับลูก
อืม ค่ะ
เพราะพี่ขวัญกับลูกมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
อ๋อ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพคือไปตรวจสุขภาพแล้วเกิดไขมันพอกตับ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าต้องลดน้ำหนัก
อื
นะฮะพี่ขวัญก็เลยเอ๊ะคิดส่งคิดสูตรขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกทานและตัวเองก็ทานด้วยตัวพี่ขวัญน่ะก็ผอมลง
ม ค่ะ อ๋อ โอ
แล้วก็ตัวลูก้เนี่ยจากหนึ่งร้อยสามกิโลก็เหลือหกสิบกิโลนะฮะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนะหลายคนถามมาเยอะว่าเอ๊ะแล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายและเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพออกกำลังกายหนักๆมากไม่ได้
ค่ะ
ทานโซโซโนได้ไหมพูดเลยว่าทานได้เพราะว่าสารสกัดหนึ่งในเกือบยี่สิบตัวตัวนี้มันมีตัวหนึ่งนั้นนั่นก็คือสาหร่ายสีน้ำตาล
อ๋อ เขาไปช่วยอะไรคะแม่
ช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งและไขมันแล้วก็น้ำตาล
อ๋อ ค่ะ อืม
นะฮะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะไปดึงได้แล้วก็จะไปดึงไอ้ส่วนที่อยู่ตาม
อ๋อ
ตามแขนต้นแขนต้นขาขาหนงขาหนีบตามน่องตามหน้าเนี่ยนำมานำมาใช้งาน
ต้นแขนต้นขา ค่ะ อืม
ส่วนบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วหนูชอบออกกำลังกายทานได้ไหมก็ต้องบอกว่าทานได้อย่างลูกพี่ขวัญเขาเป็นเด็กที่ชอบออกกำลังกายด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
เขาทานได้เพราะมันมี L-Carnitine
ค่ะ
L-Carnitine ตัวนี้จะเร่งการเผาผลาญนะฮะทำให้เหงื่อเนี่ยเดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งเฉยๆทำไมเหงื่อออกจังเลยวะเพราะว่ามันจะไปเผาผลาญพวกไขมันต่างๆที่อยู่ตาม
อืม อ๋อ burn ช่วย burn
ตามร่างกงร่างกายต่างๆให้มัน burn ออกไป
อ๋อ
นะคุณผู้ชมนะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสินค้าขายดีต่างประเทศสั่งมาเยอะเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ส่งด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้มาแล้วสำหรับโซโซโนกับโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ วันนี้มาแล้วนะคะกับโปรโมชั่นเดิมที่หลายๆ คนเนี่ยเรียกร้องให้กลับมาตอนนี้เขา comeback กลับมาแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นซื้อ สาม กล่องแถมฟรีอีก หนึ่ง กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่ค่ะ
โซโซโน่นี่พี่ขวัญเขารับสายเองเขาไม่ใช้ call center นะครับเพราะว่า call center เนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่ได้ทานแต่ขวัญพี่ลมหลินเขาทานเองแล้วก็คิดสูตรนี้เองกับลูกเขานะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ
รับสายเองโทรไปเวลาปกตินะบางคนบอกเสียใจว่าทำไมโทรไปตอนตีสามพี่ขวัญไม่รับสายนะฮะเขาหลับแล้วนะฮะเขาต้องเลี้ยงลูกด้วยนะฮะศูนย์
อ้าว หลับสิคะ <laughs>
เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่นะคุณผู้ชมนะรีบโทรไปนะฮะส่งต่างประเทศเขาก็ส่งด้วยเช่นเดียวกันเพราะมีลูกค้าต่างประเทศเนี่ยที่อังกฤษส่งมาสั่งมาเยอะด้วยเช่นเดียว้กันนะฮะ
ค่ะ โอ
แอนนี่บรุ๊คตัดขาดเอเจนซี่แล้วนะคุณผู้ชมนะที่ไปเทงานเธอนะขอบคุณ พี เค กับธัญญาที่ช่วยค่าเลี้ยงดูลูกค่ะ
อ่าก็เป็นประเด็นก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณแอนนี่บรูคเนี่ยคือมีเอเจนซี่หนึ่งไปจ้างงานเธอ บอกว่าให้คุณแอนนี่บรูคไปโฆษณาแต่ว่าต้องเพิ่มน้ำหนักนะ ให้กลายเป็นสาว plus size แต่ว่าสุดท้ายเทคุณแอนนี่บรูคนะคะ และคุณแอนนี่บรูคก็ไม่ได้เงินอะไรเลย เสียทั้งเงินแล้วก็เสียความรู้สึกด้วย ล่าสุดคุณแอนนี่บรูคนะคะ ก็ออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้ไม่ได้เอาผิดกับทางเอเจนซี่นี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด แต่จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเอเจนซี่คนนี้อีกแล้ว ถือว่าเป็นบทเรียนละกันในการคิดรับงานครั้งต่อๆไป แล้วก็รู้สึกขอบคุณคุณพีเคกับคุณธัญญามากๆเลย ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเงินค่าเรียนของลูกชายน้องทีคายุ แล้วก็ดีใจนะคะที่น้องทีคายุเนี่ยได้เล่นรับเชิญเป็นพระเอกตอนเด็กในละครเรื่องไฟสิ้นเชื้อของทางช่อง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ ตอนนี้ได้รับโอกาสด้วยนะคะ
เลิศ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้สอนการแสดงลูก ไม่รู้ว่าลูกชอบด้านนี้ไหม แต่ว่าน้องทีคายุเนี่ยบอกว่าอยากมีเงินซื้อบ้านให้แม่
เออ
ตอนนี้รู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้ว เพราะว่าอาการป่วยของคุณแม่ของคุณแอนนี่บรูคก็ดีขึ้นกลับมาเดินได้อีกครั้งนะคะ
ฮะ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยเธอก็รู้สึกมีกำลังใจมากๆเลยค่ะ
อ่ะนะฮะเป็นกำลังใจให้เธอและลูกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่คนคนนู้นเขาไม่มาตอบติดต่อเลยเนาะ
ใครล่ะคะแม่
คนเก่า ไม่ติดต่อแต่พี่เครวยธัญญารวยค่ะช่วยได้ค่ะนะคะเปิดของขวัญวันเกิดชมพู่อารยานะคะจากพลอยนะฮะพลอยชวพรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาชื่อพลอยชวาหรือพลอยชวพรหรือว่าเรียกได้สองอย่าง
ก็เรียกได้สองอย่างแต่ส่วนใหญ่คนจะเรียกพลอยชวะ
เรียกได้สองอย่างนะแค่แกะกล่องก็ปล่อยโฮแล้วอ่ะเป็นยังไงฮะ
อืม คือก็เป็นปาร์ตี้ที่เพิ่งจัดมาหมาดๆเลยนะคะสำหรับปาร์ตี้วันเกิดนะคะ ฉลองอายุครบ สามสิบเก้า ปีของแม่ชมซุปตาตัวแม่ ก็จัดแบบเรียบง่ายอบอุ่นนะคะ เพราะว่ามีการเชิญคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนคนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงาน แต่ว่าชุดก็ยังใหญ่โตอลังการสมกับเป็นแฟชั่นนิสต้าสุดๆเลยสำหรับแม่ชมนะคะ แต่ว่างานนี้เนี่ยพลอยชวพรนะคะ เพื่อนซีคนสนิทก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของอาคุณชมพู่เนี่ยมาฝากให้กับแฟนคลับได้ชมกันด้วย เป็นคลิปตอนที่สาวชมพู่กำลังแกะของขวัญที่สาวพลอยเนี่ยเป็นคนให้ แต่ว่าแค่กดแกะห่อออกมานิดเดียวเนี่ยก็คือทำเอาชมพู่ปล่อยโฮด้วยความตื้นตันใจ เพราะว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยก็เป็นอัลบั้มภาพฟิล์มของน้องสายฟ้ากับน้องพายุที่สาวชมพู่เป็นคนถ่ายไว้เอง แล้วก็เป็นแบบไปตามที่เธอคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะทำให้เธอเนี่ยปล่อยโฮหนักมากแล้วก็ปลื้มปริ่มกับของขวัญชิ้นนี้ที่เพื่อนสนิทของเธอเป็นคนให้ แฟนคลับก็เลยเข้ามาเอ็นดูความน่ารักของแม่ชมกันเพียบ เห็นแล้วก็ปริ่มใจนะคะกับมิตรภาพที่น่ารักของทั้งคู่ค่ะ
อ่าแต่คนนี้ไม่รู้จะปล่อยโฮได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะคงจะจุกนะสำหรับอากรุงศรีวิไลนะอดีตพระเอกอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นเดอะนะที่หันหน้าไปให้กับการเมืองเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ตอนแรกก็เป็นสสรับเลือกตั้งไปในพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
อืม
ล่าสุดนะฮะเขาบอกว่าศาลสั่งให้นี่เลยนะฮะเลือกตั้งใหม่เขตห้าสมุทรปราการค่ะเขตของอากรุงอะค่ะ
อ๋อ เขตเดิมเลยนะคะ เพราะว่าศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งเนี่ยเขามีคำพิพากษาให้มีการเลือกตั้งใหม่นะคะ ในเขตเลือกตั้งที่ ห้า จังหวัดสมุทรปราการ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางกกต.เข้าไปร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการให้ใบเหลือง กับคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือก สสเขต ห้า จังหวัดสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐ ในกรณีที่กล่าวหาให้ทรัพย์สินผลประโยชน์ อาจคำนวณเป็นเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เหมือนกับว่าเป็นการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไปลงคะแนนให้กับตัวของเขานะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนใกล้ชิดแล้วก็คนสนิทของคุณกรุงศรีวิไลไปมอบพวงหรีดแล้วก็เงินใส่ซองช่วยงานศพ หนึ่งพัน บาทให้กับประชาชนคนนั้น ซึ่งศาลเขาพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่ากรณีนี้เนี่ยมันมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าการเลือกตั้งในเขตไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม แต่ไต่สวนแล้วไม่ได้ความชัดว่าเป็นการกระทำของผู้ได้รับเลือกตั้ง จึงพิพากษาให้มีการเลือกตั้งใหม่ค่ะ
ค่ะนะฮะก็อาก็สู้นะครับเพราะว่าเป็นดารานะฮะเป็นอดีตดาราดังนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มาหันหน้าให้กับการเมืองนะฮะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นองครักษ์ประทักษ์ประทักษ์องครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะต้องขอขอบคุณโซโซโน่ครับ
อืม วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลย สาม กล่องแถมฟรีให้อีก หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะฮะเขาบอกผู้จัด meeting นะฮะของ
หยินวอคุณจิน
เออ เขาบอกออกแถลงข่าวขอโทษนะปมบัตรราคามหาโหด
เท่าไหร่แม่
ห้าหมื่นบาทนะฮะ
โอ้โห
ลดราคาด้วยแล้วก็เลื่อนด้วยเช่นเดียวกันรายละเอียดเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ